พวกเจ้าคิดว่าความฝันมันคืออะไรล่ะ แค่หลับตาลงนอน ไม่แค่สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ไม่ก็ ความตาย <laughs> ล้อเล่นนะแต่มันก็ใช่ว่าจะไม่เป็นความจริงนี่นา แค่ซามาเฮลปีศาจแห่งความฝัน ที่พร้อมจะกลืนกินความฝันของผู้คน ในยามวิกาลเออคงถึงเวลาแล้วสินะ ที่จะได้ออกล่า หา งั้นก็ ไว้เจอกันนะ ความฝันที่น่ารัก ของฉัน
นี่เด็กน้อยระวังปีศาจเขาลือแถวนี้ด้วยนะ มาดึกๆแบบนี้มันอันตรายนะ
เข้าใจแล้วค่ะ
อืมเข้าใจก็ดี งั้นไว้เจอกันนะ
โอเคค่ะ
อืม วันนี้เหลืองานอะไรต่อนะงานนี้งานนี้สินะ เอ๊ะทำไมฉันรู้สึกแปลกๆนะเอ๊ะ เอ้าว่าไง เจ๊ เกิดอะไรบ้ากันเนี่ย ฉันอยู่ที่ไหนกันเนี่ย ทำไมมันมืดไปหมดเลย อย่าบอกนะว่าข่าวลือนั้น
เอ๊ะก่อนจะเดินไปก็ระวังตัวเองด้วยนะคะ
อย่าบอกว่านะว่าเธอ เฮ้ยเดี๋ยวดาบนี่ไปจ้ะ เฮ้ยเฮ้ย หายไปไหนนะ ฮีออกมาได้แล้วนะ หายไปไหนนะ
เธอ แค่นี้ก็ตายแล้วเหรอเนี่ย น่าเบื่อจังเลยนะ อย่างน้อยวันนี้ก็ได้สักนิดก็ยังดี เอออดไว้ดีกว่า คนที่100
189 ปีผ่านไป
ไม่อยู่อะไรในความฝันคนอื่นกันเนี่ย มาหลับเป็นตายตรงนี้นะ น่าเบื่อจริง
พี่สาวสวยจังเลย
ๆฮะ ชิจะตื่นซะได้ อ้าวเธอรู้ไหมว่าเธอคุยกับใครอยู่
ใครเหรอคะพี่สาวที่ใจดีไง
ใจดีฮะฉันเป็นปีศาจนะ ปีศาจแสนจะใจดีเหรอไม่มีทาง
ไม่ ปีศาจไม่ได้มีแค่ไม่ดีอย่างเดียวสักหน่อยมาเร็วพี่สาว
เด็กคนนี้พูดบ้าอะไรกันเนี่ย
สุดท้ายแล้วต่อให้เคยทำเรื่องที่ผิดพลาดไป
ยังไงก็สามารถกลับใจเริ่มต้นใหม่ได้อยู่ดีนะ
ยังไงก็สามารถกลับใจเริ่มต้นใหม่ได้อยู่ดี
ซามะ
พี่สาวเหม่ออะไรอยู่หรอ
อะไม่มีอะไร เอาเถอะถึงเวลาที่ต้องจากกันตรงนี้แล้วเหรอนะเด็กอย่างเธอไม่ควรที่จะจำปีศาจอย่างฉันในความฝันนี้หรอกนะลาก่อน เฮ้ยทำไมถึงต้องฉายเรื่องแบบนั้นด้วยเนี่ย เฮ้ยทำเป็นลืมไปเถอะนะ แล้วก็ยินดีที่รู้จักอีกครั้งด้วยแล้วกันนะ ข้าชื่อซามาฮิเทีย แล้วก็เป็นเผ่าพันธุ์ปีศาจไม่ใช่เอลนะถึงเห็นถูจะยาวแต่ว่ามันก็เป็นแค่กรรมพันธุ์นะ อย่าเข้าใจผิดกันซะละ แล้วก็ ข้าอยู่ที่เมืองปัญญา เมืองที่มีแต่ผู้รอบรู้จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วก็ตอนนี้เหมือนจะมีคนมาอยู่ใหม่ ฉันรับเข้ามาอยู่ใหม่นะ แต่ว่าฉันคิดผิดหรือถูกกันแน่เนี่ย วันๆเอาแต่บ่นโน่นนี่นั่นนั่นแหละ ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามชีวิตของฉันแล้วก็เจ้าหมาตัวนั้นที่แสนน่ารักของฉันอีกคนนึงแล้วกันนะ ไว้เจอกันนะ